โอเคนะน้องๆ พี่อยากจะถามจริงๆ จะให้พี่ทำคลิป Roblox ไหม พี่อยากรู้ว่า จะให้พี่ทำคลิป Roblox ไหม ขอร้อง ขอถามหน่อย โห บรรยากาศโคตรร้อน จะให้พี่ทำคลิปลง YouTube แบบเล่นแบบอะไรนะ Roblox ไหม ไม่แน่ก็ให้พี่ลงคลิปไอชินบีหอพักโอละเวง จะให้พี่ลงคลิปอะไร คอมเมนต์มาด้วยนะ พี่อยากรู้ว่าน้องๆ ให้พี่ลงคลิปอะไร คือพี่แบบตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาคลิปไหนดี แบบเราจะทำคลิป Roblox ดีไหม หรือว่าจะไปทำคลิปชินบีหอพักโอละเวง แต่ตามใจน้องๆ นะ น้องๆ คอมเมนต์มานะ โอเค นี่ให้ดูบรรยากาศบ้าน ว้าว แดดร้อนมาก โอเค บ๊ายบายนะน้องๆ บ๊ายบาย ช่วยบอกหน่อยนะ จะทำคลิป Roblox ดีไหม หรือว่าจะทำคลิปชินบีหอพักโอละเวง บอกหน่อยนะ บ๊ายบาย